การ set tax นะครับ ก็พอเปิดเครื่องมานะครับ ก็กดที่ tax บวกดูครับ มันจะพิมพ์ออกมาให้เราดูครับ อันนี้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง tax บ้านเรามันเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ ก็เลื่อนสวิตช์ตรงนี้นะครับ มาที่ rate set กด เจ็ด นะครับ แล้วกด tax บวก มันก็จะ set tax เป็น เจ็ด แล้วนะครับ อ่า แล้วก็เลื่อนกลับนะครับ เราลองดู หนึ่งร้อย tax บวก นะครับ มันก็คำนวณออกมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ทำนองเดียวกันนะครับ ถ้าเราใส่ตัวเลข หนึ่งร้อยเจ็ด ลงไปเนี่ย บอกว่าราคารวม tax แล้วเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด เนี่ย ถ้าก่อน tax เป็นเท่าไหร่นะก่อน tax มันก็คือเป็นร้อยหนึ่งครับ นี่ การ set tax นะครับ การใช้งานเช่น หนึ่งบวกสองบวกสามบวก สามสี่หก หกแล้วก็เก้าสิบสี่อ่ะ ง่ายๆครับ เก้าสิบสี่บวก ปุ๊บ สรุปยอดมาลูกค้า ต้องจ่าย หนึ่งร้อย บาทนะครับ ต้องจ่าย หนึ่งร้อย บาท เรากด tax บวกครับ ก็คำนวณมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด เลยนะครับ อ่านะครับ นี่คือวิธีการใช้ tax ครับ สำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องของอ่าการใช้ฟังก์ชันพวกนี้นะครับ M บวก M บวกนะครับ ครับ ขอบคุณครับ